สวัสดีครับคนดูวันนี้อยู่ใน Roblox Hunting Zombie นะครับผมโอเคก็เขาได้อัปเดตดาบคู่มานะครับผมนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยโอ้โห ดาบซองนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็รับ quest อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะมี 2 อันนะผมเคียวก็ยังอยู่นะครับผมนี่ยังเหลืออีก 5 วันนะผมใช่ไหม หรือว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเคียวนะผมอันใหม่นั่นเองนะครับผมก็วิธีการได้ก็คือเลเวล25นะผมแล้วก็ใช้ตังค์อีก1.5 ล้านนั่นเองเนาะ <laughs> ตังค์อีก1.5 ล้านแล้วอันที่แล้วก็เพิ่งใช้ไปล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่ชาย <laughs> นะครับผมก็จะมี quest ลับด้วยนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็ไม่รับหรอกครับเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ อันนี้เขาจะบอกให้เราไปเล่นนะครับผมนี่เราก็จะได้ roll spin มาเนาะนี่เป็น lucky spin นะครับผม10 อันนะครับผมถ้าทำหมดเนี่ยเราจะได้ lucky spin มา 20 อันนั่นเองนะครับผมก็สู้ๆนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปเล่นแบบว่าเราจะลองเอาฉายานี้ให้ได้ดูนะครับคุณผู้ชมฉายาที่ไม่โดน damage เลยนะครับผม เงื่อนไขก็คือเล่นโซโล่นะครับผม แบบ Nightmare นะครับผมแล้วก็ห้ามโดน damage เลยนะครับผมเราจะได้ฉายานี้มานั่นเองเนาะ แล้วก็ผมเห็น bug ที่หลายหลายคนใช้กันเต็มเลยนะครับผมก็จะเป็น bug ของไอ้นี่นั่นเองเนาะโรงเรียนนะครับผมจะมีจุด bug อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่มั่นใจว่าในปัจจุบันใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะไปลองดูกันนะครับผมแล้วก็อัปเดตนี้ที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็จะมีนี่นะครับผม มีซื้อตรงนี้แล้วเฮียก็สามารถซื้อได้นะผมเก็บตังค์แล้วฟาร์มมาซื้อได้ ก็สัตว์เลี้ยงยังเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีออร่าเพิ่มขึ้นมาเนาะเป็นออร่าดาบนั่นเองเนาะซึ่งผมยังสุ่มไม่ได้เพราะว่า ตังค์ไม่มี <laughs> เดี๋ยวจะลองสุ่มมานะผมก็อาวุธที่ผมใช้ในรอบนี้ก็จะเป็นดาบคู่ของคุณซองยินอูนี่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเคียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมเอากดผิดอันนี้นะครับผมนี่ก็ roll ที่ผมใช้สุ่มก็หายหมดเลยนะครับ <laughs> ใช้สุ่มไปแล้วนะครับผมโอเคก็จะเป็นเคียวกับดาบคู่นั่นเองนะครับผมถือดาบคู่ด้วยกันเนาะแล้วก็นิสัยของเคียวกับดาบคู่ผมก็จะเป็นอันสุดท้ายเลยครับผมก็เขาได้ทำการปรับ rate <laughs> ให้มันหายากขึ้นเนาะ 0.5 นะแต่ผมก็ยังสุ่มได้เหมือนเดิมนะผมนี่ก็เป็นอันสุดท้ายเลยนะครับผมเนี่ยได้มาแล้วนะครับผม แล้วอันสุดท้ายเขาจะเพิ่ม damage นะครับผม 30% นะครับผมแล้วก็ attack การตีเนี่ยผม 10% นะครับผมแล้วก็มีความเร็ว speed ด้วยนะผมเพิ่มเอาวิ่งเร็วขึ้น 15% นะผม ก็เลยเรียกว่าสมดุลนะผมเพิ่มทั้งdamage ของ skill นะผมแล้วก็เพิ่ม damage ในการตีปกตินะผมแล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะผมก็ดีเลยนะผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงวันนี้ของเราจะเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับผมผมจะเอา rate drop ออกนะผมเราไม่ต้องการอะไรแล้วเราต้องการที่ damage นะผมจาก damage เผาของมังกรนะผมแล้วผมจะใส่น้องแพะไปนะครับผมใช่ไหม <laughs> เขาจะเพิ่มspeed ให้เรานะผมแล้วก็เพิ่ม max เลือดให้เราด้วย 10 นะครับผมเรียกได้ว่าเราจะวิ่งเร็วแบบเร็วจะจัดเลยครับผมรวมกับอาวุธของเราด้วยนะผมเราจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าครับผมเราจะไปลงกันด่าน School เนาะไม่มั่นใจว่า map ใหม่มายังโอเคยังไม่มาแล้วก็ไปลง School นะผม Nightmare แล้วก็ไปแบบโซโล่นะผมดูซิว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่าเนาะก็น่าจะเล่นนานอยู่แหละครับผม ลองดูนะผมเราจะเล่นผ่านได้ไหม โอเคเราเข้ามาใน map แล้วเรารอ skill แป๊บหนึ่งนะครับผม ห้ามโดนตีเลยนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ อันที่ไม่เห็นสัตว์เลี้ยงผมเพราะผมปิดสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับผมนี่เราสามารถปิดเปิดได้ตรงนี้นะครับ นี่ นะถ้ากดเปิดสัตว์เลี้ยงก็จะมานะผมถ้ากดปิดก็ปิดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดสัตว์เลี้ยงของคนอื่นนะครับผมซึ่งผมจะปิดไว้ให้หมดนั่นแหละครับ เพื่ <laughs> อความสบายตาผมเราจะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ บางคนอาจจะมีปัญหาที่สัตว์เลี้ยงอาจจะมาบังหน้าจออะไรของคุณอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะปิดได้นะครับผมโอเค เช็คก่อนโอ้อยู่ตรงนั้นโอเคไปได้ครับผม ห้ามโดนตี อุ้ยโอเคโดนตีแล้ว quest ไม่เสร็จ <laughs> แย่จังเลยผมโดนตีไปเว้ยอันนี้ไม่ใช่ตามใหม่นะเดี๋ยวผมแบบลองไปดูจุด bug ก่อนเนาะไม่รู้ว่ามันจะ bug ได้หรือเปล่านะหรือว่าเขาแก้แล้วนะครับผม อาจจะแก้ bug แล้วก็ได้นะครับผมโอเคพอเรากดวิทยุแล้วเขาจะ teleport เรามาตรงนี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมเขาจะ teleport เรามาตรงนี้ผมจะลองดูตรงแรกก่อนเนาะที่ผมเห็นเขาทำกันคือตรงนี้มุมนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับผม โอเคแก้แล้ว ต่อไปมุมตรงนี้นะครับผม โอเคกระโดดขึ้นมาเลยนะครับ ต่อไปก็มุมตรงนี้นะครับผม โอเคกระโดดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่า ทำไม่ได้แล้วนะครับ มีมุมอื่นไหม มุมนี้ก็สไลด์ลงมานะครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะผมไม่มีตรงไหนขึ้นได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าต้องใช้ฝีมือเล่นแล้วครับผมตอนนี้ ไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใหม่นะครับคุณผู้ชมก็ เมื่อกี้ผมโดนตีตายโดน damage ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับผมก็มาดูซิว่าผมจะรอดได้ไหมผม bug ทุกจุดที่หลายๆคนที่ผมเห็นใน TikTok นะที่เขาทำก็โดนแก้หมดแล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็ไม่สามารถทำได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาลองผ่านดูนะครับผมว่าผมจะสามารถผ่านไปได้ไหมก็ของที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม อาวุธใหม่นะครับผม2ชิ้นเลยนะครับผมอาวุธที่ได้จาก quest นะครับผมแล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะเป็นมังกรกับแพะนั่นเองเนาะมังกรก็ช่วยเสริม damage ผมได้นะครับผม เราจะลองดูนะแบบไม่โดน damage เลยนะครับผม เล่นผ่านแบบไม่โดน damage นะครับ ว่าเราจะทำได้ไหม โอเค ไปอีกห้องหนึ่ง ร่างเงาสู้ๆ <laughs> โอเคเราปล่อยร่างเงาไปตีนะครับผมเรารอ ผ่านไปได้ง่ายได้นะครับผม รอ skill เคียวมาเรายืนตรงนี้ริมนี้ เช็ค นำร่องไปก่อน ตัวเดียวเองเหรอ โอ้ไม่มีมุมอยู่ครับ ยิงไหม มีแค่นี้เหรอ โอ้ยกดผิด แย่แล้ว โอเค ไป ถอยมาก่อน โอเคเล่นแบบไม่โดน damage จะไหวไหมเนี่ย <laughs> no damage กี่ตัววะเนี่ยอู้ตัวอยู่นะ นี่ โอเคหมด อุ้ยเหลือตัวระเบิด หมอ เอาครัวโอเคตายโอเคตายหมด หลบหลบหลบวิ่ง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 หลบ โอเค โอเคยังไม่โดน damage รอ skill แล้วก็ปาดตรงนี้ปุ๊บก็น่าจะตายอยู่หรือเปล่า นั่งควรก็ได้นะ ไป ช่วยทำ damage อยู่ข้างนอก <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่คีย์หลักจะอยู่ที่ตรงดาดฟ้า จะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยตรงดาดฟ้าเนี่ย เสียวอย่างเดียวคือตัวพ่นอ้วกนะครับ เราต้องดอง ulti ไว้ด้วย เราจะได้เคลียร์ได้ในดาดฟ้า ครับ ลางโคนครับ มีตัวพ่นอ้วกอยู่จะรอดไหม โอเคตัวระเบิดหมดแล้วพ่นอ้วกตัวเดียว ไป ตรงนั้นมีพ่อครัว1ตัวนะครับนี่พ่อครัวอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้3ตัวเดี๋ยวเอา3ตัวก่อน ปึ๊บ ตายละ โอเคเฮ้ยตัวนั้น อ๋อพ่อครัวโดน damage พอดีโอเคเดี๋ยวรอร่างโคลนครับ โอเคร่างโคลนมาปุ๊บเปิดประตูไปเลย ปอดมันอย่างนั้นแหละ <laughs> ตีไปเลยเออลุมตีลุมทึงมัน <laughs> ยอดมากฐานเงาทั้งหลาย <laughs> สุดยอดมากปึ๊บโอเคเปิดประตูอู้อย่าดันดิ <laughs> นี่ช่วยล้างโคลนอยู่ข้างๆอย่างห่วงๆโอเคสุดยอด โอเคต่อไปห้องต่อไปรอก่อน skill เคียวจะเต็มนะครับ อุ้ยห้องนี้เยอะ เอามุมนี้แล้วกัน โอเคโอ้โห skill เคียวเต็มเลย เดี๋ยวต้องเก็บ ulti ให้ของซองด้วยนะครับผม โอเคผ่าน ขึ้นดาดฟ้ายังน่าจะขึ้นแล้วนะ ดูที่กี่ตัวโอ้โห98ตัวนะครับ ค่อยๆเลาะอย่างนี้เอานะครับ เดมิเอิร์ธ เดมิเอิร์ธเดมิเอช <laughs> อย่าใกล้ประตูเกินไปนะผมเดี๋ยวประตูเปิดนะครับเราอยู่ห่างไว้ เดี๋ยว ulti ค่อยใช้ตอนเราอยู่ตรงกลางๆแล้วกันเนาะตรงกลางๆนะครับ เฮ้ยเราเหลียบได้นะผมล่างโคนไป วิพันโดนทีนึงแย่จัง ไม่ค่อยดีเรา โอเคครับตรงนี้ตายหมด ความพยายามตั้งนานเราจะไปตายเอาตรงเปิดวิทยุแน่เลยบอลมันจะเยอะตรงนั้นนะครับ อ่ะไปได้ตัวหนึ่งฟันมันนั่นแหละ ตายไหม เอาให้ตายโอเค ห้องนี้ลงแล้วครับผม ไปได้ เดมิเอิร์ธก่อนเดมิเอิร์ธมันอึดไอแวมไพร์เนี่ย <laughs> ผมเรียกเดมิเอิร์ธเพราะเหมือนเดมิเอิร์ธในเรื่องโอเวอร์ลอดดีนะครับ โอเคเนาะห้องนี้โล่ง โอ้ห้องนี้ตายหมดแล้วเหรอ โอเคเราเคลียร์ไปทีละห้องนะครับ อย่าอยู่ใกล้มากประตูมากเกินไปนะครับ อุ้ยแย่แล้วเรา อุ้ยเกือบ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  เฮ้ยเกือบเมื่อกี้อยู่ใกล้ประตูมากเกินไป มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มุมนี้ ไปเลย ตีอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นเล็งตัวอื่นแล้วปะโถเล็งตัวนั้นตีนะใกล้ๆเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร โอเคห้องนี้เคลียร์ครับผม ไหวตกใจโอ้โห ตอนนี้แหละลำบากละ เราเดินใกล้ประตูไหนไม่ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปทีละห้องนะครับผมห้องนี้ ปล่อยนั่งโคน ปล่อยนั่งโคน ชึบ ฟันมันอย่างนั้นแหละ เหลือเกิน ไม่ใช่พยายามมาตั้งนานไปตายเอาตรงนั้นนี่เรา โอ <laughs> เค เราจะทำได้นะนี่ ปิง200ด้วยไม่มั่นใจเลย <laughs> โอเค มี2ตัว เฮ้ยไม่ตายอ่ะโอ้โหพ่อหนุ่ม ไม่ถึง ฟันมันอย่างนั้นแหละ ห้องนี้โล่งครับผม แล้ว โอเค เอาละทีนี้ ห้ามตีอะไรเลยผมต้องใช้ skill เอาตัวรอดอย่างเดียวจะไหวไหมเนี่ย โอเค นะครับ มันจะยังไม่เริ่มจนกว่าเราจะกดวิทยุเนาะ โอเค เราลอง skill ก่อนนะครับ เราจะได้มี skill ตัวรอดเนาะ เคียวผมมี ulti แล้วนะครับแต่ว่าซองไม่มีเพราะว่าซองใช้แต่ X นะครับ ไม่เป็นไร ulti อย่างเดียวน่าจะได้อยู่ถ้าเราไม่โดนพลาดโดนระเบิดนะครับ skill ก่อน มันใช้ bug ไม่ได้แล้วเนาะไอ้ bug ข้างในเนี่ย เห็นป่ะครับ มันกระโดดเข้าไม่ได้แล้วนะครับเขาแก้แล้วเนาะ ที่ผมให้ดูไป ส่วนตรงนี้เนี่ยเรายืนได้ก็จริงนะผมแต่ว่าซอมบี้มันจะกระโดดขึ้นมาได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะเนี่ยซอมบี้กระโดดขึ้นมาได้แล้วนะครับไม่ bug แล้ว ซึ่ง bug ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องห่วงซอมบี้ตีได้อยู่แล้วตรงนี้ซอมบี้ตีโดนตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับผม ไม่มีตรงไหนที่มัน bug ได้นะครับ นี่ก็เขาทำกันหมดเลยนะครับ เอาละวิ่งสู้ฟัดครับเรา <laughs> วิ่งสู้ฟัดโอเควันนี้ยืนได้แต่ก็เท่านั้นครับผมนี่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับกันหมดเลย ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะวิ่งสู้ฟัดกัน โอเค เอาละ ต่อให้คุณไปยืนตรงไหนเขาจะพาเรา warp ไปตรงนั้นนะครับผมสมมติผมยืนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาจะพาเรา warp ไป เห็นไหมเนี่ยเขาพาเรา warp มาตรงนี้เลยมุมแคบนั่นเองเนาะ เอาละ วิ่งสู้ฟัดครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย จะอยู่ในห้องนานอันตราย ต้องใช้แล้วว่ะ มอนมันเยอะเกิน โอเค
Nope.
โอ้โหพลาดเลยโอ้โหโดนดักประตู เซ็งเลยเว้ยโดน damage เลย